代表
ในพิธีเปิดการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่
19 届。
20 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา นายสี จิ้นผิง เลขาธิการใหญ่คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน เรียกร้องให้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมกันสร้างประเทศจีนยุคใหม่
大会的主题是高举中国特色社会主义伟大旗帜，
โดยกล่าวว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนและชาวจีนเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ก้าวไปสู่เป้าหมาย100ปีที่
全面贯彻新时代中国特色社会主义思想。
2 เพื่อสร้างจีนให้เป็นประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ในทุกมิติ
各位代表，中国
การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีน
全国代表大会
ถือเป็นการดำเนินงานที่สำคัญตามระบอบสังคมนิยมแบบจีน
现在开幕。
มีการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่ เพื่อสืบสานหลักการตามจิตวิญญาณของพรรคก้าวไปข้างหน้าด้วยการรวมใจอย่างแข็งแกร่ง มุ่งมั่น เพื่อฟื้นฟูและสร้างประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ในทุกมิติ การประชุมนี้จะจัดขึ้นทุก 5 ปี มีการเลือกผู้แทนระดับชาติแห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนจำนวน 2,296 คน เป็นตัวแทนของสมาชิกพรรคมากกว่า 96 ล้านคน จากองค์กรของพรรคกว่า 4 ล้าน9แสนสาขา วาระหลักของการประชุม คือการพิจารณาและตรวจสอบรายงานของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่
刘少奇、朱德、
19 การพิจารณาและรับรองแก้ไขธรรมนูญของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
邓小。
และการเลือกคณะกรรมการกลางครั้งที่ 20